สวัสดีจ้าได้เช็คคลิปแล้วลูกท้ายยัง
สวัสดีครับมื้อนี้ร้อยห้าสิบคลิปครับผม
เลิศมาก
ที่ยังบ่ทันได้
ยายยายไล่ท้ายถอดพิซซ่าให้
ที่ยังบ่ทันได้
<laughs>
ได้สี่ห้าคลิปแล้วแม่
อ้าวนั่นล่ะดีแล้วพ่อแม่บ่ได้จักคลิปดอก
เอ้ารถเป็นหยังครับคือบ่ได้เข้ามารถเครื่องเสียง
รถรถรถเสียคันหนึ่งแต่เวทียังไม่เสร็จ
โอ้
ใช่ต้องรอรอ
เมื่อกี้เข้ามาตรงนี้พอดีบ่ครับเนี่ย
ใช่แล้วก็จะตู้กับจิกลางอันนี้คันสุดท้ายพอดีรถเสียคันหนึ่งกับเวทียังไม่เสร็จรอยังรอรอรออยู่มื้อนี้ใส่ลูกบอกเพิ่นแหน่
มื้อนี้เราอยู่ เอ่อสระแก้วครับผม
สระแก้วสระแก้ว อยู่สระแก้วแต่จำบ้านบ่ได้จำได้บ่
จำจำบ่ได้ครับ
อืม
สระแก้ว
เอาเป็นบรรยากาศสายเต้นสายพักใส่มื้อนี้
นี่ครับอยู่หลังรถคันนี้ครับ
อันนี้มื้อนี้มื้อนี้เป็นศาลาแล้วค่ะมื้อนี้หม้องพักบ่อึดบ่อยากค่ะ
ครับ
แต่อันนี้เต้นโลโก้นะคะ
พ่อฝากช่องโลโก้ลำเพลิน Official
เต้นโลโก้
ครับ เอฟ ซี แฟนคลับครับโลโก้ฝากช่อง ตอนนี้ผู้ติดตามยังบ่ทันถึงหมื่นเปิดรายได้ยังบ่ได้เลยครับผม
เมื่อไรแล้วเท่าไหร่แล้ว
สองพันกว่าแล้วครับ
สองพันอ๋อมันต้องได้เท่าไหร่ได้พันหนึ่งไม่ใช่เหรอ
สามพันครับผม
แล้วก็ชั่วโมงด้วยนะลูก
แม่นครับผมตอนนี้
เอาซุมื้อนี่ สามพัน พุ่นบ่
แม่นครับค่าอิหยังบ่ครับยังเปิดบ่ทันได้ครับผม
ตะกี้คนก็พันเดียวนึง
พันเดียวแล้วก็มีชั่วโมง
ตะกี้พันเดียวนึงเดียว
ฝากให้เด้อครับผม
นำเด้
แต่ฝากฝากซอยดันลูกโลโก้ด้วยนะจ้
โลโก้ลำเพลิน Official
อ่าซอยก
ฝาก
า
ดติดตามลูกโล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 นะครับ
เข้าไป ครับผมไปเบิ่งคลิปให้โลโก้นะครับผมขอความกรุณาเมตตาครับผมโอ้ยให้บักหลาได้เปิด
เอาใจซอยเฮาด้วยค่ะใจซอยเป็นกำลังใจให้ลูกโลโก้หน่อย
มันยังบ่ทันได้
อ่าเดี๋ยวไอ้คนงามได้ยังมากิน
นะคะ
เด้อครับผมฝาก
เอาลูกโลโก้พักผ่อนจ้าค่ะขยันถ่ายคลิปนะลูกเด้อ
ช่องแม่โฮมนำครับผมเอฟ ซีแฟนคลับครับ
เห็นว่ายายไล่แล้วปังกระดอนะอ้าวขอบคุณมากมายเอาไปหนากันไปเบิ่งบรรยากาศกันลูก
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผม ข้าวขึ้นบ่กินข้าวไหมแม่
จ้า
ข้าวกินน้ำบ่
บ่บ่เขาได้แล้วพ่อแม่เขาได้แล้วงานอยู่พ่อแม่กันเลย
เออถ้าจะคลิปไปหากินข้าวเด้อ
<laughs> เจ้าขึ้นกับมานอน
เออ
เจ้าขึ้นกับมานอน
ยังบ่ขึ้นมาก็
เดี๋ยวมันยางจนเซ่แล้ว <laughs> แม่นค่ะ
จอบอยู่หน้าเวทีนะ
เอาไปเบิ่งบรรยากาศนะจ๊ะมื้อนี้มื้อนี้เวทียังไม่เสร็จนะคะรออีกรถอีกคันหนึ่งค่ะรถเสียนะคะวันนี้รถเวทียังไม่มานะคะมื้อนี้อยู่สระแก้วนะคะเจ้าภาพเพิ่นเปิดเพลงลิขสิทธิ์ยาวจักสิติดบ่ติดแล้วใจเจ้าของกระทายไปเอารถตู้เข้ามาแล้วนะคะรถตู้ปาอำนาจมาแล้วค่ะมีเพลงเขาในคลิปจักสิติดบ่ติดนะคะแต่ว่าเจ้าของกระทายไปซื่อๆนะคะ เป็นงานใหญ่นะคะงานใหญ่นะคะ สระแก้วนะจ้าจังหวัด พ่อพ่อเนี่ยอันนี้อำเภอหยังพ่อบ้านหยังก่อนล่ะนี่
อำเภอวัฒนานคร
อำเภอวัฒนานคร
บ้าน บ่แม่นบ้านคำแก้วเด้อบ้านหยังหนองบักฟาย
ตำบลฝ่าย
หนองบักฟาย
จังหวัดหยังก็พ่อ
จังหวัดสระแก้ว
จังหวัดสระแก้วนะคะเด้อ เดี๋ยวผมก็ถามข้อมูลซุมื้อนะครับเพราะยังผมจำบ่ได้ <laughs> ไปว่าได้จำบ่ได้จัง
เพจออกท่านออกเพจของสาวน้อยมานี่
แม่นค่ะสาวน้อยตระกูลสาวน้อยเพชรบ้านแพงตระกูลอำเภอ
ไปสัมภาษณ์เพิ่นเสื้อแดงนั่นสองคนเดียวไปน่ะสัมภาษณ์เพิ่นด้วยน่ะ
ลำเพลิน Official ตระกูล Official ค่ะ เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
ไปทั่วทั่วจังหวัดอีสานเนาะไปทุกจังหวัดเนาะเลยจำที่จำได้
ไปแล้วก็ถ่ายแต่ไปมือมือนั้นมือนี่แบบซุมื้อแหมก็จำข้อมูลบ่ค่อยได้
เออเออจำบ่ได้
แต่ว่าซุเพิ่นจำได้เพิ่นจำได้ดีแต่ว่ามันยายก็เฒ่าแล้วแล้วจำหน้าจำหลัง บ่ค่อยได้ปานใด รถจะเข้ามาแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ รถจะเข้าแล้วนะคะ คุณแม่อยู่บ้านนี้ป่ะจ้า อืม โอ้จ้ะ โอ้มาแล้วได้มาแล้วมารถมาที่มาแล้วค่ะ
นี่พอที่รถเสียมาแล้วบัดนี้
แม่ได้มาแล้วเนี่ย
โอ้ที่รถป้าป้าป้าเสียนี่ก็มาแล้ว
มาแล้วค่ะเดี๋ยวมาแล้วค่ะ
รถคันนี้มาแล้ว
เอาเด็กน้อยออกนะจ้าเด็กน้อยออกนะคะรถจะเข้าแล้วค่ะ
บ่ได้ยินบ่รู้เรื่อง
รถเข้ามาแล้วนะคะเพราะว่ารถเสียเขาก็ซ่อมแล้วค่ะ มาเสร็จแล้วตะเวนนะคะ สระแก้วนะคะ งานสระแก้วนะ มาทุกปีนะคะพระเจ้าขาดตัวไว้ห้าปีนะคะบ้านนี่ค่ะ เมื่อนี้เป็นงานฟรีนะคะ ชมฟรีนะคะ
สาวบ้านน้อยเพชรบ้านแพง เขาเคยมาเล่นใกล้บ่อยู่สงกรานต์เนี่ย
โอ้บ่รู้เด้อค่ะคิวงานติ สงกรานต์ยังบ่ได้รู้ว่าไปลงไสแหน่บ้านเพิ่นบ้านออก
เออถ้าแม่นเขาไปลงไสโอ้ยข่อยขึ้นรถ ข่อยไปบ้านตั้งหลายปีแล้วข่อย ข่อยจะไปสารคามนะ
โอ้เจ้าสิไปสารคาม
ไปบ้านข่อย
โอ้จ้าจ้า
ข่อยไปตั้งหลายปีแต่แต่ลูกข่อยน้อยๆอยู่ข่อยว่าข่อยจะไปรถโดยสารโอ้ย
<laughs> จ้าจะค่อยไปนะจ้าจะค่อยไป
ไปรถโดยสาร
เพิ่นสงกรานต์เพิ่นเล่นไสบ่ข้อยก็จำบ่ได้เพิ่นมาดอกคิวงานให้เบิ่ง
โอ้ยน้ำขวดน้ำออกแม่แตกน้ำแตกแตก
บ่เป็นหยังดอกเหยียบไปโลด
ขวดน้ำไว้มันก็แตกใส่ถาดตัวเนาะ
อันนี้รถเสียค่ะเพิ่งมาค่ะคำเติบนะคะ
จะเล่นคือ ผู้หญิงมาลำเพลินเนาะตีสามจังเลย
ขนาดไหน
มาลำเพลิน
<laughs>
ตีสามจังเลย
อามาแล้วค่ะ
มีดังจะไปรอด เอาใช้หนึ่งบ้านได้หนึ่ง
เอาคลิปอันสาวน้อยนี่ล่ะ
โอ้ ไอ้
จ้าถ่ายบรรยากาศเพิ่นเบิ่งครับ เอาพี่น้องเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นก็มาแล้วนะจ้าเริ่มมาทยอยมาแล้วนะคะทยอยมาแล้วค่ะ คุณแม่มาแล้วบ่ค่ะเตรียมตัวมาเบิ่งหมอลำแล้วบ่ มาแล้วบ่จ้าแม่
มานอน
โอ้จ้ามาแล้วค่ะมาเต้นมาเต้นมาเดี๋ยวนั่งหน้านะคะ <laughs> คุณแม่พวกคุณแม่เพิ่นก็มาแล้วค่ะ เอฟ ซี ทั้งหลาย มาจองแต่ว่าเลยนะคะ เอาขอบคุณมากมายค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะโยมทำงานเขานะคะ